เฟรนช์ฟรายน่าอร่อยจังเลย เฟรนช์ฟรายน่าอร่อยจังเลย เฟรนช์ฟรายน่าอร่อยจังเลย
เง ย เออ
อร่อยอ่ะ อืม
ขอ
ขอดีๆขอสวัสดีค่ะ ปาจู ปาจู อาการ ร้อน ร้อน เป่า เป่าก่อน เป่า เป่ายังไง อะไรแม่โอ้ยอร่อยจังเลย อืมอร่อยจังเลย หนูมาไหม หนูชื่อน้องอะไร หนูชื่อน้องอะไรคะ น้องเดลต้า มั่มไหม มั่มไหมคะ มั่มมั่มไหมคะ มั่มมั่มเก่งจังเลยเฟรนช์ฟราย
เห็นไฟ
แข็ง
แข็ง ไหนทำหน้าฟินฟิน
อะเคี้ยว เคี้ยวแล้วทำหน้าฟินฟิน ร้อน แบ่งปู่ไหม แบ่งปู่ ปู่อยู่ไหน ไปเลย
อ๋ออ๋อ
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
โบอยู่ไหน ที่นอนนู่นเดี๋ยวไป
เอาเอาต้นมันไป ที่นี้